สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมกับรายการช่วงเย็นวันพุธแบบนี้ฮะรายการที่น้องๆหลายคนรอคอยครับผมรายการ SCP Story ครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับนิกต้องยอมรับว่าน้องๆหลายคนเนี่ยชื่นชอบและก็สนใจในเรื่องราวของ SCP มากๆแม้แต่ตัวนิกเองเนี่ยที่ตอนแรกก็เฉยๆกับเรื่องของ SCP นะครับแต่ว่าพอทำเรื่องราวของ SCP เล่าเรื่อง SCP มากๆเนี่ยก็เริ่มรู้สึกชื่นชอบครับผมหลายคนเนี่ยก็ request ให้เล่าเรื่องราวของ SCP ที่ตัวเองชอบครับซึ่งส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็น SCP ตัวที่ดังๆใช่ไหมครับแต่น้องรู้ไหมครับว่ามันยังมี SCP อีกหลายตัวมากเลยครับที่ มันมีความน่าสนใจแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนพูดถึงครับและในวันนี้ครับนิกก็ได้รวบรวมเอา 5 SCP ที่น่าสนใจแต่ว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงมาเล่าให้กับน้องๆฟังครับแต่ว่า 5 SCP ต่อไปนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการจัดอันดับหรือว่ามันไม่ได้เรียงลำดับใดๆทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดราม่านะครับว่าตัวไหนน่ากลัวกว่าตัวไหนน่าสนใจกว่า SCP ทั้ง 5 ตัวเนี่ยเอาเป็นว่ามันเป็นตัวที่น่าสนใจแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักไม่ค่อยมีคนพูดถึงครับและเช่นเคยครับสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับหรือว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนเนี่ยที่ดูกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยนะครับเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งด้วยครับเพราะว่าเวลาที่นิกอัปโหลดคลิปลงไปนะครับจะได้รีบเข้ามาคอมเมนต์กันแล้วก็เป็นเจ้าของฉายาความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจครับอ่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ SCP ทั้ง 5 รายการต่อไปนี้เนี่ยรอน้องๆอยู่ครับเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยครับ SCP-1879 Indoor Salesman ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนครับถ้าสถานที่นั้นมีประตูเนี่ย นี่ขอแสดงความเสียใจด้วยครับเพราะว่าสถานที่นั้นจะไม่ปลอดภัยสำหรับคุณที่จะหลุดพ้นจากการคุกคามของ SCP-1879 Indoor Salesman ครับแต่ยังโชคดีอยู่ครับเพราะว่าจากรายงานของทางสถาบันเนี่ยพบว่า SCP-1879 เนี่ยเขาออกอาละวาดอยู่แค่ในเขตพื้นที่ของรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาเท่านั้นดังนั้นเนี่ยประเทศไทยของเรารอดพ้นครับและเขาบอกว่าเรื่องราวของ SCP-1879 เนี่ยเป็นฝันร้ายของคนในละแวกนั้นเลยครับความผิดปกติของเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อมีมนุษย์เข้าใกล้กับประตูในระยะเพียงแค่2เมตรเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเสียงเคาะประตูเกิดขึ้นครับและมันก็จะเคาะไปเรื่อยๆจนกว่าที่คุณจะตอบรับหรือว่าเปิดประตูและถ้าคุณเปิดประตูแล้วเนี่ยคุณจะพบกับพนักงานขายของคนหนึ่งครับที่มีลักษณะที่แปลกๆเขามีความสูงอยู่ที่ประมาณ 170 เซนติเมตร และดูเหมือนกับว่าจะเป็นฝรั่งครับ เพราะว่าเขาดูเหมือนจะมีเชื้อสายของชาวคอเคเซียน เขาจะเริ่มทำการขายสินค้าบางอย่างให้กับคุณครับ ซึ่งจากข้อมูลของทางสถาบันเนี่ยพบว่าสินค้าที่เขานำมาเสนอขายเนี่ยมันเป็นสินค้าแปลกๆที่ไม่ค่อยพบเห็น แล้วก็ลูกค้าหรือว่าเหยื่อเนี่ยจะคาดไม่ถึงครับ ซึ่งนอกจากไอ้ตัวสินค้าที่มันแปลกประหลาดแล้วก็ไม่ค่อยมีคนต้องการแล้วเนี่ย วิธีการขายของเขาก็แปลกประหลาดด้วยครับ ดูเหมือนกับว่าเขาจะพยายามพูดทุกอย่างครับให้คุณเนี่ยซื้อสินค้าของเขา ซึ่งสิ่งที่คุณต้องจ่ายในการซื้อสินค้าของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เงินครับแต่มันคืออะไรก็ตามที่เป็นผลกระทบต่อสุขภาพของตัวคุณเองฮะ ถ้าคุณปฏิเสธไม่ซื้อเขาจะทำการขึ้นราคาสินค้า น่าเลือดมากเลยเนี่ย และถ้าหากว่าคุณทำร้ายหรือว่าขับไล่เขาครับ เขาจะกลับมาแล้วก็แก้แค้นคุณด้วยวิธีการที่โหดยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะตัดความรำคาญด้วยการซื้อสินค้าของเขาเนี่ย คุณต้องคิดให้ดีนะครับ เพราะสิ่งที่คุณต้องจ่ายเพื่อแลกกับสินค้าเนี่ยอาจจะเป็นหัวใจของคุณ หรือวิญญาณของคุณเองครับ ลองคิดดูให้ดีนะครับว่าถ้าหากเขาปรากฏตัวอยู่ที่หน้าบ้านของคุณเนี่ย คุณจะหนีพ้นจากเขาหรือเปล่า SCP-1057 The Absence of Shark การว่ายน้ำอยู่ในน้ำเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยครับ เพราะมันเต็มไปด้วยสัตว์น้ำที่อยู่ใต้น้ำแล้วเราก็มองไม่เห็นครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงกลัวปลาฉลาม แต่ว่า SCP-1057 นั้นน่ากลัวยิ่งกว่านั้นครับ เพราะว่าคุณจะไม่มีทางที่จะมองเห็นมันได้เลยฮะ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะกำลังพยายามที่จะฆ่าคุณก็ตาม SCP-1057 เป็นพื้นที่ว่างเปล่าในน้ำที่มีขนาดคล้ายกับปลาฉลามเสือที่มีขนาดตัวโตเต็มวัยไซส์ 5 เมตร และดูเหมือนกับว่ามันจะไม่มีมวลร่างกายครับ แต่มันแทรกแทนที่อยู่ในดัชนีของน้ำด้วยการหักเหของแสง ประมาณว่าเป็นอากาศที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำครับ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ชัดในบริเวณของน้ำเค็มที่มีแสงจ้า มีการทดลองใส่วัตถุลงไปในช่องว่างนั้นครับ ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ ที่มาของ SCP-1057 เนี่ยมันถูกจับได้ในสระว่ายน้ำหลังจากที่มันฆ่านักดำน้ำไปถึง 2 คนแล้วก็กาดอีก 5 คนครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้คนที่รู้เรื่องราวของมันนั้นรู้สึกกังวลใจในการลงไปเล่นน้ำในครั้งต่อไป รวมถึงพวกเราด้วยครับ ลองสังเกตให้ดีนะครับ ในสระว่ายน้ำที่เรากำลังลงไปเล่นเนี่ย มันมีพื้นที่ว่างเป็นรูปแปลกๆ เป็นรูปปลาฉลามหรือเปล่าครับ SCP-583 Deadly Video Tape 583 เนี่ยมันอาจจะดูไม่อันตรายมากนะครับ เพราะว่ามันจัดอยู่ในคลาสยูคลิด แต่ถ้ามันหลุดออกจากสถาบันแล้วก็ไปอยู่ในมือใครก็ตามที่เปิดวิดีโอเทปนี้ดูเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่มีทางหนีไปจากมันได้เลยครับ SCP-583 เป็นวิดีโอเทปที่ทำจากพลาสติกสีเขียวใส มันดูโบราณแล้วก็คุณภาพแย่มาก มีการบันทึกภาพการแสดงต่างๆในวิดีโอนั้นครับ ถ้าลองเปิดดูเนี่ย 12 วินาทีแรกจะเป็นเทปเปล่าครับ จากนั้นจึงเริ่มมีการแสดงรายการเด็กเซซามิสตรีทที่ในสมัยนี้เนี่ยมันอาจจะดูน่ากลัวหน่อยๆครับ แต่ว่าในวิดีโอนั้นเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ภาพเคลื่อนไหวครับ มันจะไม่มีเสียงใดๆ หลังจากนั้น 3 นาทีครับ นักแสดงคนหนึ่งเนี่ยจะเริ่มมีอาการสำลัก เหมือนกับว่าเขาหายใจไม่ออกครับ และเขาเนี่ยก็จะพยายามถอดชุดของเขาออก แต่ว่า เขาตายครับ และหลังจากนั้น 3 นาทีครับ นักแสดงที่เหลือเนี่ยก็พยายามที่จะออกจากชุดนั้นเช่นกัน และก็ด้วยอาการแบบเดียวกันครับ เขาเริ่มสำลัก เริ่มพยายามถอดชุดออก แต่เขาก็ตายครับ หลังจากนั้นเนี่ยการบันทึกเทปก็จะจบลงครับ เหลือเพียงแค่ความว่างเปล่า สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ย คนที่ดูเทปวิดีโอนั้นเนี่ยก็จะเกิดอาการแบบเดียวกันครับ นั่นก็คือพวกเขาเริ่มสำลักแล้วก็ทุกข์ทรมานจนกระทั่งถึงแก่ความตายนั่นเอง SCP-3887 Monster Under Bed เขาบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ไม่ต้องการอยู่คนเดียวครับ แต่พวกเรามักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็ต้องการเพื่อน แต่สำหรับ SCP-3887 มันคือความผูกพันอันแรงกล้าระหว่าง SCP-3887A แล้วก็ 3887B ซึ่ง A เนี่ยก็คือมนุษย์เพศหญิง วัยรุ่นคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเด็กสาวธรรมดาทั่วไป แต่ B เนี่ยเป็นอะไรบางอย่างที่มีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ที่มีเขาสองข้าง ผิวสีเขียวอมเทา มีหางยาวเหมือนหนู แขนขายาวผิดปกติ แล้วก็มีอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงครับ มันมีความสูงถึง 2.35 เมตร หรือว่า 235 เซนติเมตร ซึ่งผิวของสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยจะมีความไวต่อแสงมากครับ ทุกครั้งที่มันโดนแสงแดดเนี่ยมันจะเกิดบาดแผลผุพองขึ้นที่ผิวหนัง จนมันเนี่ยต้องรีบหลบไปอยู่ในที่ที่มืดให้เร็วที่สุด การปรากฏตัวของมันทุกครั้งเนี่ยจะส่งผลต่อการทำงานของอุปกรณ์ดิจิตอล และมันจะปรากฏตัวแบบแปลกประหลาดด้วยครับ เพราะว่าไอ้เจ้า SCP-3887B เนี่ยมันจะโผล่ออกมาจากใต้เตียงของ SCP-3887A ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่เธอใช้นอนจะถูกเรียกว่าเตียง ไม่ว่าพื้นที่ใต้เงามืดนั้นเนี่ยมันจะเล็กและแคบแค่ไหน แต่ว่า B ก็จะสามารถออกมาจากที่นั่นได้ครับ ฟังดูเหมือนกับสัตว์ประหลาดใต้เตียงใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เหมือนครับ เพราะว่ามันคือสัตว์ประหลาดใต้เตียงของจริงครับ SCP-088 The Lizard King สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนี้ถูกค้นพบที่ใต้ดินลึกของลอสแองเจลิสแล้วก็แคลิฟอร์เนีย ซึ่งว่ากันว่ามันมีอายุมากกว่า 6,000 ปีครับ และที่สำคัญครับ มันอยู่ในสภาพของมัมมี่ที่ดูอ่อนล้า มันเป็นลักษณะของครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์เลื้อยคลาน คล้ายๆกับเรปไทล์หรือว่ากิ้งก่ายักษ์ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ซากมัมมี่ครับ แต่ว่ามันกำลังอยู่ในสภาวะของการจำศีล สิ่งที่สยองขวัญนั่นก็คือมันสามารถกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ครับถ้าหากว่ามันได้อยู่ในสภาวะสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และมันก็สามารถที่จะทำร้ายหรือว่าฆ่าคนที่อยู่รอบข้างได้อย่างง่ายดายครับ SCP-088 ถูกเก็บกู้มาได้พร้อมกับซากมัมมี่ในลักษณะเดียวกันถึง 23 ตัว จากการตรวจสอบพบว่าพวกมันนั้นเป็นมนุษย์ครับ ในบันทึกของการกักกันที่ผ่านมานานถึง 70 ปีเนี่ยพบว่ามันเคยฟื้นคืนชีพขึ้นมาถึง 2 ครั้ง โดยการแหกคุกทำลายพื้นที่กักกันด้วยสารบางอย่างที่ผลิตออกมาจากปากแล้วก็มือซึ่งมันมีฤทธิ์เป็นกรด บุคคลใดก็ตามครับที่ได้รับผลกระทบจากสารที่มันผลิตออกมานั้น จะถูกแปลสภาพร่างกายให้กลายเป็นแบบเดียวกับ SCP-088 ก็คือครึ่งคนครึ่งสัตว์เลื้อยคลานครับ ทางสถาบันเนี่ยต้องใช้มาตรการในการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของพื้นที่ เพื่อหยุดยั้งการอาละวาดของมันครับ แล้วก็ให้มันกลับไปสู่สภาวะจำศีลเหมือนเดิมครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ SCP 5 ตัวที่น่าสนใจแต่ว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงครับ ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นิกจะพยายามคัด SCP มาเล่าให้กับน้องฟังทีนึงเนี่ยหลายๆตัวแบบนี้ครับ ซึ่งนิกก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะชอบนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเรื่องราวของ 5 อันดับถ้ำลึกลับ แล้วก็น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่ช่อง Critic 5 ครับผม และพบกับรายการ SCP Story แล้วก็นิกได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม ไปเที่ยวที่ไหนก็ระมัดระวังตัวเองนะครับ ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นิกแล้วก็ SCP Story คงต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ